Say hi ร้านไม่ลับลาดกระบังชลบุรีซีฟู้ดแม่ชวนมาหลายรอบมาก
คลิป
นี้ไม่มีการจ้างจากร้านอาหารนะคะ แม่เลี้ยงแม่พามากินข้าวเฉยๆชีประทับใจเกินแม่อะคือมาหกรอบเจ็ดรอบแล้วแต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่แม่พาลูกมาเฮ้ยคือแบบอร่อยจริง
คือ เฮ้ย
อร่อยเลิศ อร่อยเกินเบอร์ อร่อยเหมือนกินร้านอาหารริมทะเลเป็น
มัน
feel ร้านอาหารทะเลที่แบบร้านอาหารทะเลซีฟู้ดทุกอย่างคือสดมากแล้วรสชาติคืออร่อยแม่ติดใจเกินแม่ติดใจมาก
แม่
แม่เป็นคนเลือกร้านนี้เอง เป็นคนที่อยากพาลูกมา ทั้งทะเลเผาปลากระพงต้มยำยำรวมทะเลหอยนางรมมึงพันเดียวเมนูอาหารที่พูดไปห้าอย่าง
เม
แล้วก็มีน้ำแข็งถังหนึ่งมีโค้กขวดหนึ่งคือหนึ่งพันบาท ราคางงมาก มันคือแบบเฉลี่ยจานละสองร้อยต่อเมนูที่ร้านบรรยากาศดีมาก
แล้ว
มีจอทีวี มีดนตรีสดห้องคาราโอเกะเหมาเที่ยงวันยันเที่ยงคืนแค่ห้าร้อยที่ใส่เอี้ยมเมื่อกี้ก็คือเจ้าของร้านเขาก็คุ้นหน้าแม่แล้วแหละสุดท้ายตบด้วยผลไม้ฟรี
มี คุณ และ
no spon ไปกินเองจ่ายเองแม่เลี้ยงจบ
อี